ไม่ไรกลัวคนเขาจะรู้เหรอ
และเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าอวดไหม
ถามจริงวะ ไอ้ ที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นอะไรกันแน่ ตอนนี้สถานะเรามันคืออะไร
ก็ยากจนไง
ไม่ได้ถามเรื่องนั้นคือเราสองคนน่ะสรุปมันเป็นอะไรกัน
ฉัน ขอคิดดูก่อนได้ไหม
เราก็ happy ทั้งคู่
ปีบ้าปีบออะไรล่ะ
happy happy พูดมันครบ
ก็ไม่ได้อยากคบนี่
เอาจริงพี่ไม่ได้เต็มใจมาฟังแล้วก็ไม่พร้อมที่จะมาฟังเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย
ฉันขอเวลาหน่อยนะ